สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับวันที่ 7 มกราคม 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าไหม รอบเช้าให้012ไปเน้นที่0กับ1มันมา2นะ ระวังตัวรองด้วยนะครับมันชอบหนีเน้นทางนี้มันจะหนีไปทางนี้เน้นทางนี้จะหนีไปทางนี้ เน้นทั้งสองทางมันหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนรอบที่2รอบบ่ายนี่ให้อะไร ตอนแรกว่าจะให้012นั่นเลย มันตัวเดิมว่าคงไม่ออกคิดว่าอย่างนี้ก็เลยมาเป็น2 3 4มันก็มา4นะ4 9นะตัวรองอีกแล้วเนาะ ตัวรองชอบมานะครับให้ระมัดระวัง ด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะเน้นที่หลัก5หลัก6หลัก7นี่แหละนะ ติด5ติด6ติด7ไว้นะครับประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้มันจะติดอะไรเดี๋ยวมาดูที่ มันรู้สึกว่าจะตรงกับ7อย่างเดียวประมาณนี้นะครับอ่ะไปชมกันเลยนะ ชมกันเลยนะครับ เพราะว่าเอาตามหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์มันออก5 7อะไรนี่แหละ5 6 7 8เนี่ยเลขสูงหน่อยประมาณนี้ถ้าในนี้มันก็มาชน7 8 9 0นี่แหละประมาณนี้ ถ้ามันจะจับคู่กันออกมานะ ครับเรามาเน้นที่1กับ3นะครับ1กับ2นะ1กับ2 7 1นะครับ72นะ81 82 91 92 01 02 31เอา เดี๋ยวก่อนมันทำไมซ้ำกัน เอา เอ๊ะไม่ได้ทำนี้สักหน่อย มันทำไมถึง เดี๋ยว มันไม่มาให้ง่าย 0 1อ๋อ มันเอาเลขสองเราเอาเลขคู่ออกเอาเลขศูนย์ออกหน้าไม่ได้เราก็ต้องเอาเลขหนึ่งนะครับ คือ 1 0แล้วก็ 2 0อะไรเงี้ยนะครับเอาเลขศูนย์ออกหน้าไม่ได้เนาะ ราคานี้ก็ 3 1 3 2แล้วก็กัน1 2ไว้ด้วยนะครับประมาณนี้นะ เรามาเน้นที่1นะครับเน้นตรงนี้นะครับ นะครับ เด่นมันจะอยู่ในนี้นะ เราเน้นที่หนึ่งมันก็มาที่หนึ่งเลยนะ เป็นหลัก นะครับ วิ่งรูดนะ นี่แค่อีบ่ายนะครับ ออกบ่ายโมงครึ่งนะออกบ่ายโมงครึ่งนะครับ บ่ายโมงครึ่ง ครับจากนี้นะครับ นี่แค่อีบ่าย โอเคครับจากนี้เลยเก็บเอาเก็บเอา ไปเก็บเอาไป ครับเก็บแล้วนะครับทันอยู่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ วันนี้ก็มีข่าวนี้นะครับสวัสดีครับ